บ้านนาฮี เมืองมหาไซ แขวงคำม่วนนะครับ บรรยากาศยามแลงเกือบๆ 17 นาฬิกาเกือบ 5 โมงแลงนะครับ โรแมนติกมากนะครับ วัวกำลังเล็มหญ้านะครับ บ้านนี้มีภูเขาหินปูนโอบล้อมนะครับ สวยงามนะฮะ บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ นะครับ ดูวัวกำลังกินหญ้านะครับ ยามแลงนะฮะ บ้านนาฮี <laughs> จะข้ามมาต้องข้ามเซบั้งไฟนะครับ ต้องข้ามเซบั้งไฟนะครับ <laughs> คือการข้ามเซบั้งไฟนี่ก็ข้ามยากด้วยนะฮะ <laughs> มันไม่มีขัวแบบนั้นนะฮะ ขัวแตะนะครับ ขัวไม้ไผ่นะฮะ สวยดีครับ ลมเย็นๆ นะฮะ บ้านนาฮี บ้านนี้อยู่ขึ้นกับเมืองมหาไซ แขวงคำม่วนนะครับ แต่ทางเข้านี่มันบังคับเลยครับ ต้องอ้อมโลกมาเลยนะครับ มาเข้าที่เขตเมืองยมราชนะฮะ โอ้โห อ้อมโลกเลยนะ ใช้คำว่าอ้อมโลกเลยนะ คิดดูนะครับ มาทางเข้าอ่ะ มันจะมาทางยมราช 30 หลักเลยนะครับ ยมราชมาด่านชายแดนจะหลอนี่นะครับ แล้วมีแค่สองบ้านเนี่ย บ้านนาทานกับบ้านนาฮีเนี่ยที่อยู่ในเขตเมืองมหาไซนะฮะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมรัฐบาลไม่ให้สองบ้านนี้ขึ้นกับเมืองยมราชซะเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ เองนะฮะ อยู่ใกล้ยมราชกว่าเมืองมหาไซนะฮะ เวลาจะไปนั่นไปนี่ก็สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยอาจจะโดยสารกันโดยทางเรือนะ มันมีเซบั้งไฟอยู่นะครับ เซบั้งไฟนี่ก็ทำให้เดินทางลงไปโดยทางเรือนะครับ ได้ หรือไม่ก็อาจจะตกสำรวจอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนั้นนะฮะ ในสมัยอดีตนะครับ มันไม่ได้เข้าถึงได้ง่ายๆ นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ลมเย็นๆ นะฮะ ที่เขตบ้านนาฮี เมืองมหาไซ แขวงคำม่วนนะครับ วันที่ 30 เมษายน 2566 นะครับ